เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนเฮาออกเงินผู้ละเกิงเฮากินผู้ละแก้วเนาะ
จ้า
โอ้ยลิ้นน้ำมันนี่
ลิ้นมาลิ้นลิ้นมาลิ้นมาแกลิ้นมา เฮ้ยกำลังสมเขียวอยากโคตรดีเลย
ว้าว
หวานปาก
โอ้ปะทุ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  อืมโอ้ จวดพี่น้องจวดมื้อนี่ ปะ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  ว้าย โอ้ อืม มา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 เฮาเรียนมา
จ้าเฝ้า วางลงสะก่อน
มันหยังอีกบัดนี่
เจ้าเบิ่งดูดิ นี่ของข่อยนี่ของเจ้าเห็นบ่มันบ่ทอกันนี่เจ้าฮู้บ่
อ้อ
เห็นว่าเงินก็ออกซอยกันทอกันอยู่แต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือเสียวเปรียบข่อยแท้ เห็นว่าก็ให้มันทอกันนี่แหม่
เอาเอา
เฮ็ดไหมให้มันทอกัน
โอ้เตี้ย
อืมเฮ็ดมันทอกันแม่น
โอ้เฮ็ดให้มันทอกัน เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้อืม ต่อกันไปเรียน
บ่ทอกันอีกแล้วเห็นว่าข่อยก็บ่เป็นคนเอาเปรียบคนปานนั้นเด้อแปร ซื้อก็ซื้อทอกันออกเงินผู้ละสามสิบบาทเนี่ยเจ้าเฮ็ดให้มันทอกันยินลงอีกของเจ้ายินลงอีกมันบ่ทันได้ทอข่อยอยู่ของข่อยหลายกว่าเนี่ยข่อยบ่เปรียบเจ้าดอก
เอาเตี้ย อัน อันสันติเลียน
เออเอาลงอีกเอาให้มันทอกัน
อืม เอาแต่ว่ามันก็เป็นฟองอะเลียน
ฟ้องข่อยบ่ไหลมันบ่แม่นน้ำ
เอา
เออ
ตี
เออ
โอ้เอาทอกันไปทอกันไป
เออ
ทอกันไป โอ้ทอกันไปเลียน โอ้มันมันยังบ่ทอกันแม่นบ่
มันบ่ทอกันเห็นมันทอกันข่อยบ่เปรียบเจ้าปานนั้นดอกแป
แต่ว่ามันเป็นฟองได้เลียน
ฟ้องข่อยก็บ่ไหลเอายังว่าบ่แม่นน้ำหุย เออจังซี่นี่แม่นี่ล่ะมันจังว่าทอกันข่อยบ่เอาเปรียบเจ้าดอกแปเห็นว่าออกทอกันก็ได้
เอามาขันมาขันมาเอ้
มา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 ส้นแก้วส้นแก้วแป
ย
โอ้แซ่บ
แซ่บบ่เลียน
แซ่บ แซ่บเนาะแปเนาะ
แซ่บเนาะเอายกยกเอามาเอาแก้ว
โอ้ส้นอีก แซ่บหลาย